สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ดูครับพี่น้อง บ่าวปุ้ยตัก <laughs> ข้าวให้เนาะ ก็มาทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง วันนี้ก็มี
คล้ายๆ ว่าตักปลาสุดเลยสิ
แกง
ตักขานตักอี
แกงปลานะฮะทุกท่าน ใส่ยอดคอนแคนนะครับพี่น้อง
แซ่บบอกก็ไปหา ทำไมเลย
แม่มาต่อยไปหามานะ FC นี่ก็เป็นผัดไข่นะ ใส่ยอดคอนแคนนะครับพี่น้อง วันนี้เป็นคนไทย โอ้ เป็นคนไทยอยู่แล้วเนาะ
เป็นคนภาคกลาง
เป็นคนภาคกลางนะครับ ที่กินข้าวสวย
มากินข้าวเถอะก่อน ไม่กินอะไร
กิน
กินข้าวเหรอ
กินข้าวเจ้า
แม่จะกินทั้งสองข้าว
มาครับพี่น้อง
เดี๋ยวขายก็ขายไม่ได้ ลืมเป้า เดี๋ยวนี้ดูก่อน
วันนี้เราก็ขึ้นเขาแล้วนะครับ พรุ่งนี้ลงห้วยนะ FC ก็จะไปตอนค่ำนะฮะ รอบ่าวปุ้ยเลิกงานก่อนนะครับพี่น้อง
เอาเลย ตักเอา อีกหนึ่ง หวานอยู่แล้ว เอาน้ำตาลใส่อีก ลืม
นี่ก็เป็นแกงปลากดคังนะฮะ
โอ้ แม่มันใส่ลงกันเนาะ
ใส่ยอดคอนแคนเหมือนเดิม ส่วนหนูก็วันนี้เนาะ ได้ห้าตัว เราทำกินสองตัวนะครับ แล้วก็มาแบ่งกัน ผมหนึ่งตัว ลุงเตื่อยหนึ่งตัว ลุงนี่หนึ่งตัวนะครับ คนละตัวนะ FC
ถ้าคุณแกงอย่างเดียวบอกเลย เด็กกินแล้วก็ต่อย
เด็กอยู่น่ะ ผมอยู่
แข็งแล้วเนาะ
ลอยกันเบ๊ะเลยที
เละเด็ดค่อยแกะอันนั้นไม่เจอ
ยังมองปกตาปืนอึกแล้ว
<laughs> วิตามินจ้ะ กากและใยอาหารเดี๋ยวเนาะ ส้มก็ได้เนาะถ้ายังใส่ซ้อนสองอัน
เผื่อ
โหเรา กับลุงเตย
เผื่อแบบไม่ลงตัว
กลับเป็นฟูงเลยเนาะเปิ้นเนาะ กลับเป็นฟูงเลยเนาะ
มันยินหนุ่มกระโดดเนาะ
ฝาเทถึงบอก ก็ซื้อกระเบือน้อยละมา
อย่างนี้น้ำ
รู้เลยคอยเจอกับ เคยเห็นจม
เอาบ่เราก็ลุกนะ ในห้าตัว
ไม่ได้คุณเจ้าเคยได้หลายเนาะ
คือมีวุฒิสิบไปแล้วนะ
นับมือแล้ว
มันก็เฮาโกนเฮาหู
เป็นฝนตกอีมันแห้งเต็กมืดมือเลยย่างเข้าเตะด้ามถือโจถือ
ได้มาใส่
ค่อยกำลังคิดอยู่ว่ามันคือพักอะไร
อย่าง
สุดยอดพี่น้อง
อย่างมึงเฮาก็ด้ามถือตรงถือมืดมือ
คือพักหรือว่าชอบเนาะ
ยังกำลังคิด
โอ้ยหน่อไม้ฝรั่ง
อืม
แต่คือฉลาดเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นถึงเลย
อย่าง
ได้แล้วก็จองกุศลก็จนเหงา
หอนเว้ย ลืมเป้าเหรอ แม่พี่ก็กิน อาหารคนไทยมากกว่าตัวนี้
กลมๆเลย
อีกกับเนี่ยมันเนาะมันแซ่บ ขนาดตะเคียนลืมจิ๋ว
กินว่าได้ดอย
โจ้ยรู้อยู่เนี่ย
มีเมื่อไหร่
เดี๋ยวมันก็ต้องมากินที่เรา เราไม่ต้องห่วง
จำเม็ดเอาปลาอีหนัวสเต้ละกินเนาะ
ยามหัวนี่มันทนท่วมผา
เปิดแล้วมีเปิดแล้วห่มผ้าเปิดห้องตัดลมอยู่แล้ว
ไม่ให้แล้วห่มผ้า เอาไปนอนแล้วห่มผ้าไว้แบบนี้
ขนาดมื้อนั้นทีหนาวอยู่ยัง ที่รู้มือเนื้อยันโอ้ กระโมนอนกัน
เอาพัดลมน้อยเอามาเออโหเอ็ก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 นัวคนละเอ็ดเปิดจะไปเปิด ห้ามไปเปิดพัดลมผู้เดียว
ดีได้อันบังเนาะค่ะเราไปตัดมือมัน
คนกี่หน
ลุงก็มีอยู่เด้อว่าห้ามให้
แสดงว่ามันก็ฟังแม่เนาะ
อืม มันใครละคือเจอมันละมันเนี่ย
ไม่เป็นแม่ซื้อขนมล้อมันก็โทรบอก
มันไม่ได้คิดเลยเพราะมันไม่ได้เพิ่ม
อร่อยแบบไม่ปากครับพี่น้อง เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
อยู่เด้